ก็ hello กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมเรดเองและในวันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อ Genshin กับระบบที่เอาไว้ถ่วงเวลาผู้เล่นนะครับผมก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้มาด่าเกมหรือยังไงนะครับผมแค่มาวิเคราะห์ให้ดูจากสถานการณ์แล้วก็ประสบการณ์ของผมเองเนาะว่าระบบไหนเนี่ยมันดีควรอยู่ต่อแล้วก็ระบบไหนเนี่ยมันค่อนข้างแย่แล้วก็ถ่วงเวลาผู้เล่นนะครับผมซึ่งระบบในที่นี้เนี่ยผมหมายถึงระบบในกิจกรรมต่างๆหรือว่ากิจกรรมที่ผู้เล่นเนี่ยไปคลุกคลีเป็นส่วนใหญ่นะครับผมกว่าจะได้เพชรมาเนาะพวกอีเวนต์หรือว่ากิจกรรมจำกัดเวลาทั้งหลายเนี่ยผมจะไม่นับนะครับผม ส่วนไอ้กิจกรรมที่ผู้เล่นไปคลุกคลีกันเป็นส่วนใหญ่เนี่ยจะมีประมาณ 4 อย่างนะครับผมที่ผมคัดมาเนาะซึ่งกิจกรรมที่ผู้เล่นทำเพื่อหาเพชรเนี่ยจะมีดังนี้นะครับผม1เลยก็คือทำกิจกรรมที่จำกัดเวลานะครับผมอย่างล่าสุดนี่เลยก็จะเป็นกิจกรรมสู้กับ monster เนาะ2เลยก็คือเก็บกล่องนะครับผม3ก็คือถวายโคลัสครับผม4ก็คือถวายซีจิลแล้วก็โคลัสชนิดพิเศษนะครับผมซึ่งก็อาจจะมีคนงงนะครับผมว่าโคลัสนี่มันมีโคลัสชนิดพิเศษด้วยเหรอจริงๆในเกมก็ไม่ได้ระบุอะไรอย่างนี้ไว้อย่างชัดเจนแล้วครับผมแต่ว่าผมจะขอยกตัวอย่างละกันนะครับผมอย่างเช่น Crimson Agate ของ Dragonspine เป็นต้นนะครับผมเราก็ไม่จำเป็นต้องเก็บอะไรแบบนี้หรอกครับผมแต่ถามว่าเก็บแล้วได้เพชรไหมก็เก็บแล้วได้เพชรนะครับผมและในการหาว่ากิจกรรมไหนเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ถ่วงเวลาผู้เล่นที่สุดเนี่ยเราก็จะมาดูกันก่อนนะครับผมว่ากิจกรรมนั้นๆเนี่ยมันให้ผู้เล่นทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยที่มากเกินไปหรือเปล่านะครับผมแล้วก็มันเป็นภาระผู้เล่นมากแค่ไหนนะครับผมซึ่งเราก็จะนำข้อพิจารณาเหล่านี้เนี่ยไปพิจารณากิจกรรมต่างๆของ Genshin ที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับผมเรามาเริ่มจากการพิจารณาการทำกิจกรรมกันก่อนเลยนะครับผมแต่จริงๆก็ไม่ต้องพิจารณาก็ได้นะครับผมเพราะว่ากิจกรรมส่วนใหญ่ในสมัยนี้เนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับผมแล้วก็แค่ AR ถึงเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วนะครับผมฉะนั้นการทำกิจกรรมจำกัดเวลาเนี่ยผมขอตัดทิ้งนะครับผม ส่วนเก็บกล่องเนี่ยอันนี้ปกติมากเลยครับผมผู้เล่นส่วนใหญ่ก็คงทำกันอยู่แล้วเนาะจะเก็บครบไม่ครบก็แล้วแต่ความซีเรียสของเพื่อนๆนะครับผมเอาเป็นว่าอันนี้เนี่ยผมขอตัดทิ้งนะครับผม ซึ่งตัวปัญหาหลักๆที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็คือการถวายโคลัสและก็การถวายซีจิลนะครับผมเริ่มกันที่ข้อ1กันก่อนเลยนะครับผมว่าการถวายโคลัสเนี่ยมันเป็นปัญหายังไงการถวายโคลัสแบบปกติเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับผมแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกทีแล้วครับผมโคลัสที่ต้องเก็บเอาไว้ถวายเนี่ยเนาะซึ่งเราก็จะสังเกตจำนวนโคลัสที่เราต้องเก็บนำไปถวายได้เนี่ยจากไกด์ต่างๆใน YouTube เลยนะครับผมหรือว่าจะไปดูในเว็บก็ได้เนาะซึ่งถ้าจะนับแค่จากตัวอย่างที่ผมเอามาให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยทั้งเมืองน้ำแล้วก็เมืองไม้เนี่ยมีประมาณ 270 กว่าอันทั้งคู่เลยนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้จะเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมถ้าไปเทียบกับเมืองแรกๆที่เข้ามาในเกม Genshin เนี่ยเนาะให้ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็อย่างเช่นของเมืองมอนสเตดเนี่ยก็มีแค่ 66 อันเองนะครับผมคือที่ผมมาบอกแล้วก็พยายามสื่อข้อเสียของมันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าระบบนี้ไม่ดีและอยากให้เอาออกหรือยังไงนะครับผมไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมคือสำหรับผมเนี่ยการเก็บโคลัสสำหรับแต่ละประเทศต่างๆในเกมนี้เนี่ยมันก็ถือเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเกมนี้ไปแล้วนะครับผมสำหรับผมก็ไม่ได้อยากให้เอาออกหรอกแต่บางทีเนี่ยมันก็เยอะเกินไปครับผมแรกๆมีแค่60หลังๆเป็น200 300มันก็ไม่ไหวครับผมมันตามเก็บมันเหนื่อยครับ 2. การถวายซีจิลแล้วก็การถวายโคลัสชนิดพิเศษนะครับผมก็คงต้องเท้าความแล้วก็คงต้องบอกกันก่อนนะครับผมว่าซีจิลแล้วก็โคลัสชนิดพิเศษคืออะไรนะครับผมซีจิลเนี่ยก็คือสิ่งที่เราได้มาหลังจากทำกิจกรรมต่างๆในประเทศนั้นๆนะครับผมอย่างเช่นประเทศมอนสเตดก็จะได้ซีจิลลม อินาซุมะก็จะได้ซีจิวสายฟ้าซูเมรุก็จะได้ซีจิวพืชอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมก็เชื่อว่าผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับผมว่าซีจิวของแต่ละเมืองเนี่ยก็นำไปซื้อของในร้านค้าของแต่ละเมืองได้เนาะเป็นร้านค้าพิเศษนะครับผมแต่ก่อนหน้านี้ที่ระบบถวายซีจิวยังไม่เข้ามาเนี่ยบอกเลยนะครับผมว่าซีจิวของผู้เล่นที่หลังจากซื้อของเสร็จเนี่ยมันเหลือเยอะเอามากๆเลยนะครับผมซีซ่า500อันยังพอว่าบางคนมีเป็นพันอันเลยนะครับผมถามว่าหลังจากที่ระบบถวายซีจิวเข้ามาแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมก็ต้องขอบอกเลยนะครับผมว่ามิโฮโยะเนี่ยนำซีจิวที่เหลืออยู่ของผู้เล่นเนี่ยไประบายและแปลงเป็น Primogem ได้ดีมากๆเลยนะครับผมในกรณีนี้เนาะเพราะว่ายังไงซะซีจิวของผู้เล่นที่เก็บได้กันอยู่แล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างเหลืออยู่แล้วเนาะพอไปแลกเนี่ยถ้าเทียบเป็น Primogem เนี่ยเราอาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้านับเรซินพระจันทร์แล้วก็แร่อัพอาวุธไปรวมกันด้วยเนี่ยก็อาจจะดูมีค่าขึ้นมาบ้างนะครับผมก็ดีกว่าปล่อยให้ซีจิวเนี่ยมันนอนอยู่อย่างนั้นเฉยๆในกระเป๋านะครับผมส่วนวิธีหาซีจิวที่ง่ายที่สุดเนี่ยแบบง่ายมากๆ basic สุดๆเลยก็คือไปไล่เปิดกล่องในเมืองนั้นๆนะครับผมส่วนข้อเสียของระบบนี้ก็น่าจะมีอย่างเดียวนะครับผมเท่าที่ผมมองเห็นในตอนนี้เนาะถ้ายังถวายซีจิวไม่เสร็จเนี่ยร้านค้าซีจิวในเมืองนั้นก็ยังจะไม่เปิดให้เราไปซื้อของเนาะโดยรวมเลยคือระบบนี้เนี่ยถือว่าต่อยอดสิ่งที่ผู้เล่นทำได้ไม่เลวเลยซะทีเดียวนะครับผมส่วนเมืองที่มีระบบนี้ให้ผู้เล่นก็ได้แก่เมืองอินาซุมะซูเมรุแล้วก็ฟอนเทนนะครับผม ระบบถวายโคลัสชนิดพิเศษ ระบบถวายโคลัสชนิดพิเศษเนี่ยถ้าให้ผมพูดเนี่ยมันก็คือการถวายโคลัสแบบทั่วๆไปนั่นแหละครับผมแต่ในกรณีนี้เนี่ยมันจะเป็นโคลัสแบบเพิ่มเติมนะครับผมก็คือเราจะถวายหรือไม่ถวายก็ได้เนาะไม่เหมือนกับของการถวายโคลัสหลักนะครับผมโคลัสหลักๆเนี่ยที่เราถวายกันก็จะเป็นโคลัสของแบบว่าเมืองลมอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าแบบโคลัสของเมืองสายฟ้าอะไรประมาณนี้เนาะก็จะเป็นโคลัสหลักๆที่เราได้ถวายกันเนาะซึ่งก็จะให้เพชรโดยรวมเนี่ยที่ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับผมและถ้าเอาไปเทียบกันกับการถวายโคลัสเพิ่มเติมของหลายๆเมืองเนี่ยมีน้อยมากเลยนะครับผมที่จะเทียบได้ที่มีเทียบได้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นโคลัสเพิ่มเติมของเมืองซูเมรุนะครับผมจริงๆมันก็ไม่ใช่โคลัสหรอกครับผมแต่ว่ามันก็เป็นการเก็บของ item อะไรพวกนี้เนี่ยเอาไปถวายเหมือนกันเนาะก็ขอเปรียบเทียบให้เป็นระบบของโคลัสกันละกันนะครับผมแล้วปัญหาของระบบการถวายโคลัสเพิ่มเติมมันคืออะไรล่ะก็ถ้าให้พูดง่ายๆตามที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้เนี่ยมันก็คือการได้ของรางวัลที่ค่อนข้างน้อยนะครับผมแล้วก็มีส่วนน้อยมากเลยนะครับผมที่ระบบถวายโคลัสเพิ่มเติมพวกนี้เนี่ยจะให้ของรางวัลที่สมน้ำสมเนื้อเนาะถ้าท่านผู้ชมได้เห็นตัวอย่างการถวายโคลัสของ Dragonspine แล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับผมว่าเราจะไม่ได้ของรางวัลเป็นเพชรสักเท่าไหร่นะครับผมเอาตรงๆก็คือไม่ได้เลยแหละเนาะแต่ว่าเราจะได้เป็น roll แทนนะครับผมอาจจะเป็น roll สีฟ้าทั่วไปหรือว่าอาจจะเป็น roll สีรุ้งก็แล้วแต่เลเวลเนาะถ้าเทียบเป็นเพชรแล้วเนี่ยก็ดูค่อนข้างน้อยนะครับผมถ้าไม่นับปีกอะเนาะถ้าไม่อยากได้ปีกจริงๆเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้เก็บสักเท่าไหร่อะนะแต่ถ้าคุณเป็นพวกมีเวลาว่างเยอะแล้วก็ผมก็แนะนำให้เก็บนะครับผมอย่างน้อยที่สุดมันก็ได้ roll สีรุ้งแล้วก็ได้ roll สีฟ้าด้วยเนาะแถมได้มงกุฎกับปีกด้วยก็เก็บก็ได้เนาะเอาเป็นว่าสรุปโดยรวมของระบบนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้อยากให้เอาออกหรอกครับผมมีไว้มันก็โอเคครับผมสำหรับคนที่เล่นเกมนี้จนไปถึงทางตันแล้วหรือว่าไม่ได้มีอะไรให้ทำแล้วเนี่ยว่างๆก็มาทำอะไรแบบนี้ได้เนาะแต่ว่าขออย่างเดียวเลยคืออยากให้รางวัลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยเนาะอาจจะไม่ได้เยอะเวอร์วังก็ได้แต่ว่าก็ไม่ได้แห้งแบบนี้เนาะ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมกับการอธิบายระบบที่มีไว้ถ่วงเวลาผู้เล่นนะครับผมคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมใต้คอมเมนต์อะไรวะใต้คลิปไม่ใช่เหรอเอาเป็นว่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตัวผมด้วยนะครับผมผิดถูกยังไงเนี่ยก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ